ค่ะ วันนี้ทาง G'zox มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมเกี่ยวกับตัวรถยนต์ที่จะลงสนามนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็มีการเตรียมพร้อมมากมายไปหมดเลยนะครับก็เป็นการ
ค่ะ
test product ของ G'zox ด้วยว่า product ของเราเนี่ยใช้ได้จริง แล้วก็ลงสนามได้จริง ๆ นะครับผม
ค่ะ
เพื่อพิสูจน์ความเป็นแบรนด์ระดับ high-end ของเรานะฮะของ G'zox เนี่ยก็จะมี product เยอะมากอย่างเช่นวันนี้ที่ใช้ลงสนามหลักๆนะครับ ก็จะเป็นตัว ล้างคราบเขม่าจานเบรกเพื่อให้ตัวจานเบรกเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผม
ค่ะ
ตัวสารเคลือบเครื่องยนต์ เพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยสามารถ ทำ มีความสามารถที่เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวเคลือบยางเคลือบอะไรในห้องเครื่องเพื่อป้องกันการกรอบแห้งนะครับผมแล้วก็ทนความร้อนด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็น
ค่ะ
product หลักๆของตัว G'zox ที่อยู่ในซีรีส์ Prospec วันนี้นะครับผม
และนอกเหนือจากนี้ G'zox ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมคะ
ครับผมก็จะมี product อีกเยอะมากเพราะ G'zox เป็นแบรนด์ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีอย่างตัว coolant ตัวที่ลดความร้อนนะครับผม หรือว่าจะแบบอีกลายหนึ่งเลยก็คือเป็น
ค่ะ
Beautiful G'zox ที่เป็นตัวดูแลความสวยงามของรถยนต์นะครับก็จะเป็นตัวเคลือบแก้วที่กำลังบูมอยู่ในบ้านเราตอนนี้นะฮะก็กำลังทำตลาดอยู่ก็ลองไปดูได้นะครับผมยังไงวันนี้เดี๋ยวลองไปดูใน
ค่ะ
pit กันนะฮะ
ได้ค่ะ
A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see.